สำหรับพี่น้องที่มีประกันโควิด สิบเก้า ท่านต้องมีเอกสารฉบับนี้นะครับถึงจะเคลมประกันได้เงิน สองหมื่น บาท หรือว่า ได้ค่าทดแทนกรมธรรม์ประเภทวันนอนได้อีกด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องอสมที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อรักษาครบแล้วนะครับท่านก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าทดแทนกรมธรรม์ประกันภัยกรณีที่ท่านทำประกันภัยโควิด สิบเก้า ไว้นะครับ โดยส่วนใหญ่พี่น้องอสสอสมจะทำประกันกับเมืองไทยประกันภัยนะครับซึ่ง ทางจังหวัดและก็ทางในพื้นที่ได้สนับสนุนกรมธรรม์ ฉบับนี้ให้กับ พี่น้องอสสอสมทุกคนนะครับเป็นบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ เมื่อรักษาครบแล้วนะครับท่านจะต้องมีแบบฟอร์มฉบับนี้นะครับเรียกว่าแบบฟอร์มเรียกร้องค่าทดแทนกรมธรรม์ประกันภัยโควิด สิบเก้า นะครับท่านจะต้องกรอกเอกสารให้ครบถ้วนถูกต้องนะครับและ แนบเอกสารดังต่อไปนี้นะครับก็คือ บัตรกรมธรรม์ประกันภัยนะครับสำเนานะครับ สำเนาบัตรอสมสำเนาบัตรประชาชน สำเนาบุ๊กแบงค์ นะครับแล้วก็ สำเนา ใบรับรองแพทย์ฉบับ ที่มีตราปั๊มของโรงพยาบาลนะครับหรือว่าท่านจะเอาฉบับจริงมาก็ จะยิ่งดีเลยนะครับเพราะว่ากรมธรรม์ต้องใช้ฉบับจริงนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านเอาไปเบิกอย่างอื่นแล้วนะครับท่านก็เอาใบรับรองแพทย์ฉบับถ่ายเอกสารนี่แหละครับไปปั๊มตราปั๊มที่โรงพยาบาลนะครับ ก็จะเป็นการรับรองสำเนาว่าเป็นฉบับ จริงนะครับที่รับรองโดยโรงพยาบาลนั้นๆนะครับที่ท่านไปตรวจมานะครับ ก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อนะครับ สำหรับอสมที่ทำประกันนะครับ เจอจ่ายจบนะครับก็รับ สองหมื่น บาทแต่ถ้าท่านนอนอาจจะเป็นระบบ เอช ไอ หรือว่าเป็นโรงพยาบาลสนามนะครับท่านก็จะได้อีกวันละห้าร้อยบาทนะครับถ้านอนเจ็ดวัน ก็ได้ สามพันห้าร้อย บาทแต่ถ้านอนสิบวันนะครับท่านก็จะได้อีก ห้าพัน บาทนะครับ ก็เป็นไปตาม กรมธรรม์ประกันภัยแต่อย่าลืมนะครับท่านจะต้องเขียนแบบฟอร์มเรียกร้องค่าทดแทนกรมธรรม์ประกันภัยโควิด สิบเก้า ตามนี้นะครับแล้วก็เอาไปยื่นที่บริษัทเมืองไทยประกันภัยสำนักงานสาขาใกล้บ้านนะครับหรือจะโทรสอบถามได้ที่หนึ่งสี่แปดสี่นะครับหนึ่งสี่แปดสี่นะครับก็มีอะไรก็ติดต่อประสานงานกับพี่เลี้ยงนะครับรพสตนะครับพอเอกสารฉบับนี้ก็จะต้องตรวจให้ถูกต้องนะครับเพราะมีข้อมูลที่ต้องกรอกก็คือ วันที่ได้รับวัคซีนเข็มหนึ่งเข็มสองนะครับวันที่เก็บตัวอย่างแล้วก็ประสานงานขอใบรับรองแพทย์จากรพสตแล้วก็ จากโรงพยาบาลที่เราไปตรวจ พี ซี อาร์ นั่นเองนะครับสำคัญนะครับผล พี ซี อาร์ นะครับต้องมีแล้วก็เอาไปยื่นนะครับพี่น้องครับ สำหรับแบบฟอร์มนะครับเอกสารที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับท่านสามารถดาวน์โหลดจากลิงก์ที่หมอชาติวางไว้ใต้คลิปและก็อยู่ที่อยู่ในคอมเมนต์แรก นะครับดาวน์โหลดเอาไปปริ้นแล้วก็เอามาเขียนได้เลยนะครับครับพี่น้องครับมีอสมอสสท่านใดที่ ไปเบิกกรมธรรม์จากเมืองไทยประกันภัยแล้วได้เงินแล้วบ้างครับ ทางหมอชาติก็ได้ส่งเอกสารและก็ให้อสมไปติดต่อนะครับแล้วก็ได้ เรื่องมาแจ้งพี่น้องอสสสมว่า ประมาณหนึ่งเดือนครับ ทางบริษัทจะโอนเงินเข้าบัญชีของอสมที่ไปยื่นเรื่องไว้นะครับประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ท่านใดที่ไปยื่นเรื่องแล้วได้เงินแล้วเงินโอนเข้าบัญชีแล้วนะครับก็ บอกกล่าวเล่าแจ้งนะครับเขียนไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆที่จะ ได้รู้ได้ทราบกันนะครับ ในพื้นที่ข้างเคียงของหมอชาตินะครับ ตอนแรกๆก็ จะเบิกประมาณเดือนครึ่งถึงจะได้เงินนะครับต่อมาก็ประมาณเดือนหนึ่งเงินก็เข้าโอนเข้าบัญชีเลยนะครับ สองหมื่น บาทนะครับถ้านอนก็จะได้วันนอนอีกวันละห้าร้อยบาทนะครับคูณจำนวนวันไปจะเป็นเจ็ดวันหรือสิบวันนะครับก็คูณด้วยห้าร้อยก็จะได้เงินตามนั้นเลยนะครับ ก็ ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อด้วยนะครับพี่น้องอสสสมครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ